สวัสดีครับผมเอสจากซีออนเกมนะครับวันนี้จะพาไปตามหาคาถา supercharge 4ช่องติดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy Euclid นั่นเองนะครับไปดูกันเลยคาถาก็สำหรับคนที่ผ่าน Quest Octopath ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ทิ้งพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ไปเลย โอเคเราก็มาถึงดาวพิกัดที่เราจะมาตามหาคาถากันแล้วนะครับ พิกัดที่ผมได้มานะครับ บวก 15.83 ลบ 22.85 นะครับ <laughs> กระตุกตะขักนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวขอดูคอมมูนิดนึงนะ เห็นคอมมูอยู่อันนั้นอันนึง ไปดูกันดีกว่าครับ ได้เวลาเปลี่ยนสีคาถาครับ ผมก็จะโยกเทคโนโลยีไปที่คาถาอันใหม่นะครับ ลืมให้ดูพิกัดดาวเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบินดูก่อนนะ โอเค ดาวที่เราจะไปกันก็เป็นดาวโพนิออน โอเค อันนี้นะโพนิออน IV อ่านออกเสียงถูกไหมเนี่ย พอเนียนหรือโพนิออนนะ <laughs> เราก็โง่ภาษาปากีสด้วยนะฮะ โอเค คิดว่าพิกัดนี้เลยนะฮะ ไปดูกันนะครับ -15 จุด โอเค ใกล้เคียง ผมคิดว่าเบสนี้แน่นอน โอ้โห แต่หาแล้ว2เบสเลยทีนี้ ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค อันนี้แน่นอน 100% เพราะว่า นี่ไง เห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า แคมป์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้สร้างที่จอดยานไว้ให้ซะอลังการเลย ขอดูชื่ออีกทีสิ โพนิออน โอเค โพนิออนนะ ถูกต้องนะครับ คอมมูเราเห็นคอมมูก็มาเลยนะ กระจุกเลยนะ เป็นกระจุกเลย โอเค พิกัดถูกต้องนะครับ ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ แล้วก็กด C สแกนเลยครับ ป๊าบ มาแล้ว นะ ทำที่จอดยานไว้ให้สะอลังการเลย นะ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะทิ้งคอมมูไว้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อันหนึ่งนะ <laughs> ตามเทรนด์นิดนึง ขอดูซิว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง ชิ้นส่วน โอเค ซื้อก่อน ซื้อก่อน ซื้อเก็บไว้ก่อน โอเค มาประกอบ Staff กันนะครับ หัว Radiant Charge เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเป็นสีนี้อ่ะ โอเค สีแดงถูกแล้ว <laughs> ตกใจ ตกใจ เดี๋ยวลองประกอบดูก่อนนะ คือถ้าเราใส่หัวไปเนี่ย สมมติว่าหัวเป็นสีแดงกับตัวสีขาวนะ ต่อให้เราใส่ชิ้นส่วนที่2นะที่เป็นตรงคอมาเนี่ย กับด้ามจับนะ มันก็ยังเป็นสีนั้นทุกอันนะครับ แต่จะมีแค่ บางชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ ที่สีมันจะเป็นเอกลักษณ์นะ โอเค สวยมาก ขาวแดง ขอเป็นตรงคออันนี้ดีกว่า ดีไหม ไม่ชอบว่ะ โอ้โห รกเกิน เรียบๆบ้างเนาะ ดีไหม <laughs> คือผมชอบชิ้นส่วนนี้ไง Runic Core เนี่ย ผมชอบ Runic Core นะ มันมีความเป็นสีขาวเยอะดี ถ้าเกิดเราใส่ตัว ที่เป็นเซตเดียวกับอะไรนะ Radiant Charge นะ Radiant Head เนี่ย มันจะ กลืนไหม ไม่กลืนเนอะ อันนี้ก็สวยดี เลือกไม่ถูก เอาไงดี ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมชอบอันนี้ฮะ ดูเหมือนพ่อมดดีนะ แบบถืออะไรที่มันแบบเหมือนลูกตา โอเค ผมเอาอันนี้เลย คิดดีแล้วใช่ไหม โอเค อันนี้แหละ โอเค อันนี้เป็นคลาส B นะ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันที่ Space Station นะครับ Compare เลยนะ โอเค Compare แล้วนะ สีขาวแดง ซึ่งปกติเนี่ย ผมจะใช้เป็นสีนี้ประจำเนาะ ปกติผมก็จะใช้เป็นสีขาวฟ้าประจำเนาะ วันนี้ได้เวลาเปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ เป็นสีขาวแดงกันบ้าง โอเค นี่ประมาณนี้เลยปะ เดี๋ยวเราไปที่ Space Station นะครับ ตรงนี้น่าจะมีวาร์ปเนาะ โอเค อยู่ไหน อยู่นู่นปะ ไป Space Station กันครับ โอ้มีต้นไม้ให้หยิบด้วยนะ โอเค เรามาถึง Space Station แล้วนะครับ ก็ไปอัปเกรดเลย อัปเกรดเป็น Class S ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย เป็น Class S มาดูนิดหนึ่งนี่ Super Charge 4 ช่องติดกันแบบนี้เลยหรูหรามากๆนะครับ สวยด้วยนะ เราไปประกอบมาดูนะครับ พิกัดตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวซ่อมก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจาะรูนะ โอเค สวยงามครับ แบบนี้สวยงามเลย นะ supercharge 4ช่องติดกันเลยนะครับ โอเค สีขาวแดงนะ ลองไปหาประกอบดูนะครับ สวยอะ่ะ ก็เท่เลย โอ้โห นะ cooldown นิดนึงนะ เพิ่งจะขึ้นนะ Class S เพิ่งจะเด้งนะ <laughs> โอเค เท่มาก เท่มาก เท่มากๆ โอเค ประมาณนี้เลยครับ อันนี้อยู่ในที่มืดมันก็จะเห็นเป็นแบบแต่สีแดงนะ นี่เป็นสีขาวแดงแบบนี้เลยครับ โอเค ถ้าชอบสีนี้ก็ตามมาได้เลยนะครับ ตามพิกัดเลยนะ ตามมาเอาได้เลยนะครับ supercharge 4ช่อง สบายใจนะ วันนี้นอนหลับแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ